สวัสดีจ้าพี่น้องคลิปนี้เจพามาเลาะทงเลาะทาอีกแล้วค่ะทักทายจากมุมต้นบักฮุงค่ะบักฮุงหรือมะละกอค่ะได้บักฮุงไปหน่วยหนึ่งหลังจากนั้นก็สิตามด้วยบักแตงไทยค่ะแตงไทยนะคะเอาไปบวชนี่แบบว่าหอมหอมหอมน้ำกะทิหอมแตงไทยค่ะแซ่บๆนะคะสดก่อนนอน <laughs> เป็นตาจอยไปหนาอยู่ดอกคืดว่าค่ะบัดนี้ก็เลย <laughs> ได้ผักขาค่ะผักขาหรือชะอมนะคะสิเก็บผักขาเอาเห็นผักขาแล้วนี่เจ้ยให้ทายว่าเจ้ยสิเฮ็ดเมนูอีหยังสู่กินสู่เบิงเอาสู่กินว่าซั่นเว้าปานได้กินน้ำเนาะเอาสิเฮ็ดสู่เบิงกันละกันค่ะมุมบักฮุงค่ะต้นบักฮุงหลายๆค่ะฝีมือยอสอและตาจ๋าปลูกค่ะบักฮุงบักพริกบ้านค่ะช่วงนี้บักพริกแพงๆเนาะอันยอสอว่าบักพริกเป็นราคาได้ช่วงนี้ว่าซั่นหน่วยเขียวๆนี่ก็เผ็ดเผ็ดได้พี่น้องยอสอก็เก็บไปขายอยู่ตลาดค่ะมื้อนี้มีตลาดนัดบ้านดงบังค่ะวันอังคารอยู่ทางโค้งบ้านดงบังค่ะยอสอก็สิไปประจำการเป็นแม่ค้าขายผักค่ะก็ได้บักพริกได้อู้ได้หลายอย่างบักน้ำเต้าโอ้เยอะแยะเยอะซิงค่ะอันบางอย่างเจยก็บ่ได้อัดลงคลิปนะคะอันบางหันนี่เป็นบักม่วงโชคอันนั้นก้นซ้อนแล้วค่ะก็เลยสิเอาไปบ่มค่ะบัดที่นี่ก็สิได้เลื่อยค่ะได้เลื่อยแล้วก็สิไปเลื่อยหน่อไม้เลยค่ะขอบอกว่าหน่อไม้เลื่อยจะเลื่อยง่ายกว่าเราใช้เสียมสับอันนี้แม่เจยการันตีมาค่ะนางใส่เสียมสับหน่อไม้มาตลอดชีวิตของนางประมาณ60ปีแล้วบัดนี้นี่นางเห็นอันเจยใส่เลื่อยใช้เลื่อยเลื่อยหน่อไม้แบบนี้ใช่ไหมคะนางบอกว่าหลังจากนั้นแม่เจยก็ใช้เลื่อยเลื่อยเลยค่ะนางเลิกสับหน่อไม้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเบิ่งแน่เงาขาเจยกับหน่อไม้อันใดใหญ่กว่ากัน <laughs> หันละบัดที่นี่นั่นแหละค่ะแนะนำให้เลื่อยนะคะท่านใดที่ยังไม่เคยลองเลื่อยให้เลื่อยดูค่ะบัดที่นี่ออกจากทงแล้วก็สิเข้าบ้านค่ะเข้าบ้านไปหาเก็บอัน ผักอีตูผักอีตูหรือใบแมงลักค่ะช่วงนี้กำลังเป็นดอกเยอะเลยค่ะผักอีตูนี่ขายบ่ค่อยเป็นราคาดอกค่ะช่วงนี้อันเพราะว่ามันงามเนาะอยู่เฮือนใดก็มีเฮือนใดก็มีค่ะในส่วนอันนี้เป็นแปลงผักผู้พลูคาวของเจ้ยเองค่ะเอาย่างแก่ย่างกายแปลงอันผักกะแยงไปเสยเลยย่างกายไปหยังหญิงเธอสิบ่ใส่บ่ผักกะแยงนั่นผักอีตูผักกะแยงหรือผักขยงแนะนำให้ปลูกในภาชนะที่มีน้ำขังนะคะเพราะผักขยงชอบให้มีน้ำขังค่ะได้ผักกะแยงได้ผักอีตูแล้วก็เก็บเอายอดบักบวบยอดบักอื้อดอกบักอื้อค่ะพี่น้องเอาไปใส่แกงหน่อไม้นี่เข้ากันเลยค่ะอันบักอื้อนี่เป็นหน่วยแล้วอุ้ยจะแม่นนานสุกคันบักอื้ออันโซนนี่สุกนี่เจ้ยสิบวชบักอื้อสู่เบิ่งเด้อค่ะบัดที่นี่ก็ไปเก็บลักผักเพื่อนบ้าน <laughs> ลักผักเขาเจ้าอีแล้วมันแบบว่ามันเป็นอีหยังที่เยื่อตาเยื่อใจ <laughs> เพื่อนบ้านณที่นี้ก็คือบ้านน้องสาวค่ะยอสอก็ไปปลูกไว้ค่ะอันน่ะเทิงยอดบักบวบยอดบักอื้อค่ะกำลังงามเลยได้น้ำฝนค่ะฝนตกชุ่มฉ่ำเนาะบ่อึดแต่แนวกินจ้าเทิงหน่อไม้เทิงผักนางอ่างหญ้าหลายหลายเทิงเห็ดหมู่นั่นล่ะค่ะของกินหลายค่ะช่วงฝนตกค่ะบัดที่นี่กะเข้าครัวกันเลยค่ะสิพาเฮ็ดแกงหน่อไม้แซ่บๆแซ่บๆสู่เบิง ใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ ปลาหมึก หมึกจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ หมึกตามด้วยหน่อไม้ที่ต้มสุกแล้วค่ะ เครื่องแกงหน่อไม้มีพริกหอมแดงตะไคร้ตำรวมกันค่ะ พริกทั้งลูกใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ข้าวเบือเพิ่มความข้นของน้ำแกงของเราค่ะ น้ำยานางปั่นเองข้นๆค่ะ ยอสอเป็นคนปั่นเด้อ มื้อนี้น้ำยานางค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟนะคะ ต้มน้ำ โอ้ ต้มน้ำ <laughs> ต้มน้ำย่านางให้เดือดค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้า ผงชูรสและรสดีค่ะ ทำคล้ายๆ แกงผักขี้เหล็กที่เจ้ยเพิ่งลงไปเนาะ บัดนี้นี่ก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ให้หมึกของเราตัวนุ่มเนาะ บัดนี้นี่ก็ช้อนฟองย่านางออกด้วยนะคะ บัดนี้นี่ก็สิมาใส่บวบและฟักทองค่ะ บ่ลืมบักบวบ รอบนี้บ่ลืมบักบวบค่ะ ไม่ลืมแน่นอน บัดนี้นี่ถ้าบักบวบกับบักอือสุกแล้วแล้ว ก็สิมาใส่ผักอีตู่ ผักขา ยอดผักต่างๆ ที่เราเก็บว่าจังซี่วันทั่วไปพี่น้อง นั่นล่ะ ใส่ผักต่างๆ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยจ้าพี่น้อง อายทวนๆ ควันหวยๆ หอมๆ แซ่บๆ
พร้อมซดค่ะ พร้อมซด คำแรกนี่บักอื้อ หมึกแห้ง หน่อไม้ บักบวบ <laughs> มื้อนี้บ่ลืมบักบวบนะคะ มื้อนี้บ่ลืมบักบวบค่ะ แมงวันนี่มักหลายเด้อ เทิงหมึก เทิงผักขาผสมกันเลยค่ะ มื้อนี้เจ๊เปิดพัดลมเบอร์ 3 อาจสิได้ยินเสียงพัดลมดังวือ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 เด้อค่ะ ครับ ตัว โอ้ เผ็ดอยู่เด้อ อย่าว่าบ่เผ็ดเด้อ เห็นเขียวๆ จังซั่นเผ็ดอยู่ ดอกบวบค่ะ ทั้งกินทั้งออกกำลังกาย ช่วงนี้หน่อไม้หลายเนาะจ้ะพี่น้อง จัดไปค่ะ ไม่แพงด้วยหน่อไม้ช่วงนี้ค่ะ หน้าฝนของกินหลาย ผักก็หลาย เห็ดก็หลาย หน่อไม้ก็หลายค่ะ บวบ เปรี้ยวๆแซ่บๆค่ะ อันนี้ยอดฟักทองนะคะ ยอดฟักทองแล้วก็ยอดชะอมค่ะ เอาพี่น้องเจอกับทางคำนี้ค่ะ สิย้ายเขาไปกินในเฮือนแล้ว กินในครัวเสียงมันก้องค่ะ เจ้ยก็เลยมากินข้างนอกนะ ค่ะ ตามนั้น <laughs>